สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีกับอาจารย์มี่เพียรนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาอารมณ์ดีๆเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ วันนี้จะชวนมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าพลังงานของเราณตอนนี้ ดึงดูดสิ่งที่เรารอคอย ดึงดูดความสำเร็จใกล้จะมาถึงเราแล้วหรือยัง หรือว่าเราต้องปรับอะไรอีกสักนิดหนึ่งเพื่อให้ความสำเร็จของเรามาถึงเร็วขึ้นนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นทางด้านความเมตตา การช่วยเหลือเกื้อกูลและก็โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเลือกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน ถ้าท่านใดเห็นแล้วรู้สึกชอบต้องตาต้องใจท่านอาจจะเป็นเจ้าของ ขอให้ท่านติดต่อมาโดยตรงนะคะ สาธุบุญค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Nine of Wands Wheel of Fortune The Hangman และใบสุดท้ายนะคะ The High Priestess เรามาดูพลังงานของคุณนะณตอนนี้นะคะ ใครที่ยังมีงานทำอยู่นะคะ คุณก็พยายามที่จะทำงานแบบเต็มที่ของคุณอะเพราะว่าใครที่ยังมีงานทำอยู่อะต้องรักษางานไว้ให้ดีแบบที่สุดเลยนะ เพราะว่างานเนี่ยณตอนนี้หลายๆคนใช่ไหมก็มีปัญหาเรื่องงานอาจจะว่างงานตกงานใครมีงานอยู่นะถือว่าเป็นความโชคดีของคุณนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหางานอยู่ อาจจะว่างงานตกงานนะคะ หรือว่ามองหางานที่2งานที่3อยู่ก็ตามนะคะณตอนนี้ถามว่าสถานการณ์ของคุณนะพลังงานของคุณนะคุณอยากจะลองพลิกแพลงสถานการณ์ปรับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในแบบของคุณนะแต่ว่าในความเป็นจริงนะตอนนี้ของคุณนะมันยังปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้อย่างที่คุณต้องการใช่ไหมคะ ดังนั้นนะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นพลังงานเหมือนกับว่า คุณพยายามอธิษฐานนะ อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอธิษฐานขอความดีของคุณนั่นแหละให้มาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้มันชีวิตมันยากมันลำบากหรือว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณตอนนี้คือคุณมีแรงอธิษฐานเยอะขึ้นน่ะ โดยเฉพาะนะคะอธิษฐานเรื่องหน้าที่การงานไพ่ขึ้นมานะคะพลังงานของคุณนะตอนนี้นะคะคือ1ก็คือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็พลังงานของการอธิษฐานของคุณเองด้วยนะคะเพื่อให้ช่วยเหลือทางด้านหน้าที่การงานนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าแล้วพลังอธิษฐานของคุณพลังในคุณงามความดีของคุณเนี่ยทำให้คุณใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วหรือยังนะคะ Ten of Swords The Hierophant Hierophant ขึ้นมา2รอบนะ เดี๋ยวจะอ่านไพ่ให้ฟังนะคะ ว้าว Five of Pentacles และก็ Ace of Pentacles เรามาดูไพ่กันนะคะณตอนนี้คุณเกิด ปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหน้าที่การงานจริงๆแหละ บางทีอะทำงานนะทำงานเยอะนะ แต่ผลลัพธ์อาจจะน้อย หรือว่าทำงานแล้วเจ้านายหัวหน้ากลับไม่เห็นผลงาน หรือว่าทำงานแล้วอาจจะโดนแย่งผลงาน หรือว่าโดนอะไรอะเพื่อนร่วมงานหักหลัง เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ค่ะ ตอนนี้มันเป็นสภาวะแบบนั้นอะ แล้วดูนะคะ อย่างที่บอกว่า The High Priestess ขึ้นมา เบิ้ล2รอบ คุณอธิษฐาน ขอทั้งเรื่องงานเรื่องเงินด้วย อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเคารพบูชาเป็นพิเศษนั่นแหละ พลังของการอธิษฐานถามว่าได้ผลไหม ได้ผลค่ะ การเงินขึ้นมาเด่นด้วย 8 เหรียญนะถามว่าความดีของคุณนั่นแหละหนึ่งที่ช่วยคุณด้วยนะคะทำให้การอธิษฐานใกล้จะสำเร็จแล้ว ไม่เกิน3เดือนนะ ขอให้คุณรักษาพลังงานดีๆเอาไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะรักษาอารมณ์ไว้นะคะอย่างหงุดหงิดขุ่นมัวง่ายนะคะอะไรที่มันอาจจะไม่เป็นดั่งใจบ้างก็ เช่นนั้นเอง รักษาสภาวะอารมณ์ไว้นะการเงินขึ้นมาแล้วแล้วก็ถามว่าเร็วไหมก็อย่างที่บอกว่าภายใน3เดือนนี้การเงินของคุณนะจะดีขึ้นนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะดึงดูดความสำเร็จใกล้ละใกล้แล้วต่อไปมาดูอีกหนึ่งใบนะคะว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมFour of Wands การงานค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าเร็วๆนี้แหละไม่เกิน3เดือนนี้รักษาอารมณ์รักษาพลังงานดีๆเอาไว้แบบนี้นะสิ่งที่คุณจะดึงดูดมาก็คือเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอกับสภาวะสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่แต่เร็วๆนี้แหละไม่เกิน3เดือนหรอก สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ความสำเร็จที่คุณรอคอยนั่นแหละอดทนรออีกสักนิดหนึ่งนะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ต่อไปนะคะมาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณตอนนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Five of Wands Three of Wands Nine of Cups และสุดท้าย Seven of Cups เรามาดูพลังงานของคุณนะณตอนนี้เรื่องงานเด่น รอคอยงานใช่ไหมหรือว่าบางคนมีงานแล้วล่ะแต่มีความรู้สึกถึงความแบบอึดอัดอะ มันอึดอัดมัน เหมือนอยากจะหาสิ่งแวดล้อมใหม่ๆหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะบางคนก็รู้สึกว่า ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในที่ทำงาน บางคนก็มองหาลู่ทางอะไรที่เป็นงานที่2งานที่3อะตอนนี้มันเหมือนคือความอึดอัดอะคนที่ทำงานอยู่ก็มีความอึดอัด ในสถานที่ทำงานส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำอยากจะหางานเนี่ยก็มีความอึดอัดที่ว่าโอ้โหมันทุกอย่างมันเหมือนกับมันยังยากอะเพราะนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานโดยรวมๆของคุณนะคะจริงๆแล้วนะพอคุณแบบ ถึงช่วงจังหวะหนึ่งอะที่คุณปล่อยวางได้อะคือบางคนแบบเครียดมาเยอะอึดอัดมาเยอะแล้วพอมาถึงจังหวะหนึ่งที่แบบเฮ้ยจะเครียดไปทำไมปล่อยมันไปเลยปล่อยวางมันไปพอเวลาจังหวะที่คุณปล่อยวางอะเชื่อไหม คุณกลับได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่เวลาที่คุณเครียดคุณกระวนกระวายจะเอาให้ได้อย่างเงี้ยมันกลับไม่ได้แต่พอเวลาวันหนึ่งที่คุณณตอนนี้พลังงานถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ คุณเริ่มปล่อยวางขึ้นเริ่มที่จะหาความสุขให้ตัวเองอะไรที่มันยังไม่ได้ก็เครียดไปก็เท่านั้นอ่ะเพราะนั้นณตอนนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคุณพยายามที่จะมีความสุขทางใจถึงแม้ว่างานมันไม่ได้แต่ความสุขอ่ะมันต้องมาก่อนเมื่อใดก็ตามนะที่คุณหาความสุขเล็กๆน้อยๆจากสิ่งรอบๆตัวคุณที่คุณมีอยู่นะจากสิ่งเล็กๆรอบๆตัวคุณแล้วสามารถทำให้คุณแบบเติมเต็มความสุขบางอย่างได้บางทีบางเรื่องอ่ะคุณมองข้ามสิ่งที่คุณมีอยู่แต่พอมาณวันนี้คุณกลับไม่มองข้ามแล้วแม้แต่เรื่องเล็กๆคุณก็เห็นคุณค่าในสิ่งนั้นนะคะเป็นพลังงานที่ดีนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วสิ่งที่คุณรอคอยที่จะประสบความสำเร็จล่ะใกล้แล้วหรือยังนะคะ ว้าว Ten of Pentacles Queen of Pentacles เงินขึ้นมาเด่นเลยอะ ว้าว Three of Swords และสุดท้ายนะคะ Seven of Cups Seven of Cups ขึ้นมา2รอบแล้วนะ บ่งบอกนะคะว่า พลังงานของคุณนะจากที่คุณเคลียร์ใจของคุณนะปล่อยวางได้ในสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้วล่ะ แต่ผลลัพธ์มันเป็นยังไงปล่อยเมื่อคุณปล่อยได้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะการเงินเด่นมากเป็นเงินก้อนใหญ่ไม่รู้ว่าคุณรอคอยงานหรือว่าเงินสักก้อนหนึ่งอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่นะการเงินมันเด่นอะ แล้วสิ่งที่ไพ่จะขอเตือนนะคะว่าอะไรที่คุณเคยผิดหวังไม่สมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องงานหรือเรื่องอะไรต่างๆที่คุณแบบมันไม่สมหวังอะคุณปล่อยวางตรงนั้นนะอดีตคืออดีตนะอย่าเอาอดีตมาจมนะคะเพราะนั้นเนี่ยโชคลาภกำลังมาแล้วสิ่งที่คุณรอคอยกำลังมาแล้วโดยเฉพาะการเงินนะ ดังนั้นนะคะอดีตคืออดีตสิ่งที่คุณไม่สมหวังในชีวิตนะคะอย่าเอามาทำร้ายปัจจุบันเด็ดขาดนะการเงินกำลังเข้ามาแล้วค่ะเข้ามาอย่างที่คุณปรารถนาด้วยล่ะ ดูนะ Seven of Cups นะคะขึ้นมาถึง2รอบนะคะไพ่นะคะอยากจะบอกว่าพลังงานนะตอนนี้ในใจของคุณนะคะดึงดูดสิ่งที่คุณรอคอยมาแล้วค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งใบนะคะไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติม Nine of Wands การเงินเด่นแล้วใช่ไหมนั่นล่ะ เพราะว่าการงานก็เด่นด้วยผลงานของคุณนะไม่ว่าตอนนี้คุณจะอึดอัดหรือว่า บางคนว่างงานตกงานใช่ไหมแต่ว่าการงานก็จะเด่นแล้วการเงินขึ้นมาแบบ เบิ้ลเบิ้ล2ใบเลย เงินก้อนใหญ่ด้วยใครรองานรอเงินนะคะไม่เกิน3เดือนนี้คุณจะมีโชคดีแน่ๆอย่าให้ใจที่ขุ่นมัวมาปิดกั้นความโชคดีของคุณนะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Nine of Cups Four of Cups อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งนะแล้วก็ Five of Pentacles โดยเฉพาะนะคะเรื่องของการเงินนะคะตอนนี้ กำลังคิดไม่ออกอะกำลังเครียดเรื่องเงินใช่ไหมนั่น Two of Pentacles มาดูนะคะพลังงานของคุณนะ เครียดมาก เรื่องเงิน การเงินหรือว่าเศรษฐกิจภายในครอบครัวของคุณนะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับคนใครที่เป็นหนี้นะ ก็พยายามหาเงินใช้หนี้อยู่ส่วนใครที่ยังไม่ถึงกับเป็นหนี้ก็พยายามหมุนเงินเพื่อให้รายรับและรายจ่ายนะมัน balance กันคือพยายามหมุนเต็มที่อ่ะการเงินขึ้นมาแบบเด่นๆนะแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งเซ็งนะคะอย่าเพิ่งท้อเพราะว่าบางทีเราทำงานหรือว่าบางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรเล็กๆของเราอ่ะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะเพราะนั้นตอนนี้มันมีอารมณ์ของความเบื่อความท้อความเซ็งอยู่ในตัวคุณใช่หรือเปล่าถ้าใช่นะคะเคลียร์พลังงานตรงนี้ออกไปก่อนไม่อย่างนั้นมันจะไม่ดึงดูดความสำเร็จมานะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานภายใน3เดือนนี้ของคุณนะคะว่าใกล้จะดึงดูดความสำเร็จมาหาคุณหรือยังนะคะ Six of Swords Page of Wands คุณน่าจะเริ่มต้นธุรกิจหรือว่างานอะไรใหม่ๆจริงๆด้วยล่ะ Five of Pentacles และสุดท้ายนะคะ Ace of Swords ดูนะ ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ มีแต่ดาบ อุปสรรคค่ะ โดยเฉพาะนะการเริ่มต้นถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งมาเริ่มต้นใหม่หรือว่าเพิ่งจะทำงานไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ออฟไลน์หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเริ่มต้นทำนะณตอนนี้อุปสรรคเยอะค่ะ ปัญหาเยอะไหมเยอะค่ะทำให้คุณเบื่อคุณท้อคุณเซ็งคุณเครียดไง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องเงินนะ ถ้าคุณ ต้องการหรือว่าคาดหวังในเรื่องของการเงินณ3เดือนนี้ต้องบอกตรงๆนะ ว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่า 3 เดือนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังนะ แล้วโดยเฉพาะนะคะ ใครอยากจะลงทุนไม่ว่าจะลงทุนเล็กลงทุนใหญ่ลงทุนน้อยลงทุนมากอะไรก็แล้วแต่ณช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อีกนะคะว่ามีอะไรอยากจะแนะนำนะคะ Ace of Swords ขึ้นมาเบิ้ล2ใบเลย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะเรียนรู้นะ บางคนนะคะไม่กล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยพอเวลาถึงเวลาที่มันสถานการณ์มันบีบให้คุณต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณก็จะแบบปิดหูปิดตาไม่อยากออกจาก comfort zone น่ะ บางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคะไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆกลัวการเปลี่ยนแปลงคุณต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็เปิดตาเปิดใจนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว3เดือนนี้การเงินของคุณก็จะแย่ลงนะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมให้นะคะว่า เนี่ยคุณต้องพยายามอ่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าคุณเนี่ย พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บนะ อันนี้ก็เด้งออกมาเองเลยนะ Ace of Pentacles ถ้าคุณรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงรู้จักพัฒนาตัวเองนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหมดอะถ้าคุณไม่ปรับตัวไม่เปลี่ยนแปลงนะคุณแย่ค่ะพอคุณเปลี่ยนแปลงดูสิการเงินขึ้นมาเด่นๆเลยอะ ถ้านะตอนนี้สถานการณ์การเงินของคุณนะมันแย่ มันย่ำแย่เหลือเกินหรือว่ามันรู้สึกแบบมันอึดอัดเรื่องการเงินอะคุณออกจาก comfort zone นะแล้วพยายามหาความรู้ใหม่ๆนะคะหรือว่าหาคนที่เขาสามารถให้คำแนะนำคุณได้ปรับพลังงานนิดนึงหาใครก็ได้ที่เป็นกัลยาณมิตรคอยปรึกษาหรือว่าให้คำปรึกษาที่ดีให้คุณน่ะคุณไปขอคำปรึกษาจากเขานะหรือถ้าไม่มีจริงๆก็ใน YouTube ใน Facebook มีความรู้มีอะไรเยอะแยะมากมายที่เขามาแบ่งปันประสบการณ์กันน่ะคุณลองเข้าไปฟังนะคะการเงินของคุณเด่นมาก ลองดูนะ ไม่แย่อย่างที่คิดหรอกค่ะแล้วก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่าดูถูกความสามารถของตัวเองด้วยนะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ